สวัสดีครับ ผมธนูจากบริษัท Tesla Engineering ครับ วันนี้ผมจะนำเคสตัวอย่างงานซ่อมแซมพื้นถนนที่ทรุดตัวเป็นแอ่งกระทะทำให้เกิดน้ำขังมาแชร์ให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ลักษณะพื้นที่หน้างานนะครับผมเป็นปั๊มน้ำมันปตทพื้นที่บริเวณจุดโหลดน้ำมันครับผมมีการทรุดตัวเป็นแอ่งกระทะ ซึ่งจากการเก็บค่าระดับเบื้องต้นนะครับทำให้ทราบว่าพื้นที่ที่เป็นแอ่งลึกสุดเนี่ย 5 เซนติเมตรเลยครับ ซึ่งเราจะทำการแก้ไขปรับปรุงโดยการฉีดเนื้อโฟมโพลียูรีเทนลงไป เพื่อยกพื้นขึ้นมาให้ได้ระดับตามที่เราต้องการครับ ไม่กระทบต่อธุรกิจและการสัญจรไปมาบนท้องถนน เมื่อซ่อมแซมเสร็จแล้วสามารถเปิดพื้นที่หน้างานใช้ได้เลยทันที ค่าระดับหลังจากทำการฉีดปรับปรุง ซึ่งทางทีมงานได้ทำการยกปรับระดับพื้นขึ้นมาจนได้ระดับที่ต้องการแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อฝนตกลงมาตรงจุดที่ทำการแก้ไข น้ำมีการไหลตัวไปยังทิศทางที่ระบายได้มากขึ้นครับทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่เมื่อทำการปรับปรุงเสร็จแล้ว มีการขังตัวของน้ำน้อย หรือแทบจะไม่มีเลย สำหรับคลิปหน้าผมจะเอาเคสตัวอย่างงานที่น่าสนใจมาแชร์ให้ได้ชมกันอีกครับ ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยครับ